ราะถ้าเป็นเติร์ดก็
ล่าสุดอัปเดต 6% นะครับ
อ๋อดิดเมาส์ดิดเมาส์ฆ่าแม่งดิไอ้เหี้ยเนี่ย
เขากำลังโซนเข้านะ
เพื่อนเพื่อนช้าอยู่นะเพื่อนช้าอยู่นะนิดนึง
ไอเกตนะ5 4 3 2 1เกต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 
เขาตัวไปแล้ว
เหี้ยลงเดินนี้มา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 ขึ้นเมาส์เลยพีขึ้นเมาส์เลยลงกลับมาเดินนี้มาเดินนี้มาเช็คฟูดโอซีเช็คฟูดโอซี
กำลังไป
ฟูดโอซีเกตแล้วเกตแล้วสวยเดินนอนเวทมาเดินนอนเวทมาเดินนอนเวทมาไกลเกินไกลเกินดูผมหน่อยดูผมหน่อยเดินนอนเวทมาเร็ว
ระเบิดในเรายืนอยู่
เนี่ยเวทเวทเวทแทงเต็มเลยไปเซ็ตผ้าเต็มเลย
ระวังนะเขาอยู่เรา
เบสหน่อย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 ผมจะเฟกนะผมจะเฟกนะผมเฟกผมเฟกผมเฟกโกหัวไหนโกหัวไหนไม่มีเดินเซาอีมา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 เอ็งเกียร์ตรงมงกุฎนะเอ็งเกียร์ตรงมงกุฎนะใน5 4 3 2 1มงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 ไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเดินกลับมาเซาอีมาเซาอีมา
เอาดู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 เดี๋ยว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 
เซาอีมาเซาอีมาสวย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 เด็บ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 เซาอีมาเซาอีมาตีในเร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 าหาพาดิหาพาดิบุ้ยบุ้ยหาพาดิหาพาดิหาพาดิ
พาอยู่อีเต็มเลยพาอยู่อีเต็มเลย
เดินสวนน้อยมาสวนน้อยมามีเกตยังมีเกตยังมีเกตยังมีเกต
คอเลอร์เขาอยู่เสาคอเลอร์เขาอยู่เสา
พาอยู่อีทพาอยู่อีทพาอยู่อีท
ใน5 4 3 2 1อีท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 ลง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 มึงเอ็นเกตกันได้เนี่ย
ลุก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 
เด็บเด็บสวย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 สอนอยู่ว่าสอนสวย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 พระอยู่เวฟเต็มเลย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 
เสาเสา
พระอยู่นอนแล้วพระอยู่นอนแล้วพระอยู่นอนแล้วไอ้นี่สวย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 เดินมาอีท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 ลุกเวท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 รอรอรอมีเกตยังมีเกตยังมีเกตยัง
มีแล้วมีแล้ว
เห็นมงกุฎไหมเห็นมงกุฎไหมเห็นมงกุฎไหมเสาอีทนะเสาอีทนะเสาอีทตรงมงกุฎใน5 4 3 2 1ตรงมงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 
เขาจะลง
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
ผมให้หลุด
เฮ้ยขอต่อไปขอต่อไป
ไม่ตาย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 
บุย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 ไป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 
กลางจูหน่อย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 พาอยู่ทางอีทพาอยู่ทางอีทพาอยู่นอนอีทพาอยู่นอนอีทเยอะพาอยู่นอนอีทเยอะพาอยู่นอนอีทเยอะฮิวฮิวผมกลางจูตรงมงกุฎผมกลางจูตรงมงกุฎเออฮิวับหน่อยฮิวับหน่อยตรงมงกุฎมีมงกุฎตรงมงกุฎสวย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 ลุกอีทไว้เสาอีทไว้เสาเสาเสาตรงตรงเสาตรงตรงรถตรงรถเสาตรงใน5 4 3 2 1เสาสวยสวยสวยตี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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันบุ้ยเลยบุ้ยเลยเขาน่าจะแพ้แล้วเขาน่าจะแพ้แล้ว
ตายพระน็อตจะตายพระใบน็อตใบน็อตน็อตสองตัวเลยพระสองตัวน็อตน็อต
เยอะพานอนเยอะนอนเยอะพานอนเยอะระวังเขาจะมีเกตนะ
พระจะตาย
ระวังเขาจะมีเกตรีบรีบแล้วฆ่าพามันสวยสวยสวยฆ่าหมดฆ่าหมดฆ่าหมดอย่าให้รุดฆ่าหมดอย่าให้รุดฆ่าหมดอย่าให้รุดลุกเวทเอ็นเกตเวทนะตรงมงกุฎนะตรงมงกุฎนะเอ็นเกตตรงมงกุฎใน5 4 3 2 1ตรงมงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 สวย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 ฆ่ามาเลยฆ่าเลยฆ่าเลยแพ้แล้วแพ้แล้วฆ่าเลยฆ่าเลย
พระหมดแล้วพระหมด
พาหมดแล้วพาหมดแล้วพาหมดแล้วฆ่าเลยเดินเอาเวทขึ้นมาเดินเอาเวทขึ้นมาเดินเอาเวทมาฆ่าหมดฆ่าหมดฆ่าหมดไม่ยอมถอยไม่ยอมถอยฆ่าเลยฆ่าเลยเขาจะรอเพื่อนรีเกียร์แต่เขาไม่รีเกียร์ละ ฆ่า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 
เขียวเขียวหน้าวับ7.2หน้าวับ7.2ไอ้ตายจะตายแล้ว
ดูด้วยนะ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 ใครตายลีเกมาผมจะเล่นภาษาต่อใครตายลีเกมาผมจะเล่นภาษาต่อ
ตามหน่อยตามหน่อย
ตัวหนักตัวหนักแล้ว
ตรงผมมีคิงเมกตรงผมปิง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 
ได้พี่ได้
ไล่คิงเมกอยู่ปิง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 
เฮ้ยตายไป
มาอัพมาอัพ
มาอัพแล้วมาแล้ว
ปิงหน่อยปิงหน่อยไล่อยู่ไล่อยู่
ใครตายลีเกมาใครตาย
แม่ง
ขอบไรอะน็อตอีทอะ
บอกมาผมไปดู
ปิงไล่อยู่ปิงไล่อยู่
ดิเมาส์ใส่เลยเดินนะเดินมาเยอะอยู่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเนี่ย
อุ้ยพา
อยู่เยอะ
เออฆ่ามันทิ้งฆ่ามันทิ้งเฮ้ยเฮ้ยฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนลุกน็อตเวนะเอ็งเกตน็อตเวนะเอ็งเกตน็อตเวใน5 4 3 2 1น็อตเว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 ลงลงลงสวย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 บุยน็อตเวมาเลยบุยน็อตเวมาเลยน็อตเวเยอะน็อตเวมาเลยน็อตเวมาเลยน็อตเวมาเลยกลางจูหน่อยกลางจูหน่อยเอ็งเกตแล้วมันเอ็งเกตไปแล้วมันเอ็งเกตไปแล้วบุยเลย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 ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยไอ้เหี้ยเฮฟวี่เม
ไปนะเสานะเสาเสาเสาเยอะมากเสาเยอะมากเสามากเสาเยอะมาก
ได้พี่ได้
ลุกลุกเอ็งเกตน็อตเวนะเอ็งเกตน็อตเวนะรอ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 เอ็งเกตน็อตเวใน5 4 3 2 1น็อตเวน็อตเวน็อตเวลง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 สวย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 
พาไปอยู่
ยับหน่อยยับหน่อยยับ
พาไปอยู่
ฆ่ามันทั้งหมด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 สเปซหน่อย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 เต็มตัวเต็มตัวเสื้อจูเสื้อจูมันเอ็งเกตแล้วมันเอ็งเกตแล้วเสื้อจูหน่อยเสื้อจูหน่อย
เฮ้ย
เย็ดแม่เน็ตตีไปอีกแล้วฮัลโหลเล่นต่อเล่นต่อสเวสดูสเวสแทงในเราอ่ะเอ้ยมันมีดาเมจในเราดูเซานะเอ็งเกตเซานะเออเสาเสาเอ็งเกตตรงมงกุฎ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 เอ็งเกตตรงมงกุฎมงกุฎมงกุฎใน5 4 3 2 1มงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 สวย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 ค่ายหมด
รอไม่เก็บไม่เก็บขวาไม่เก็บขวายับยับขอจูขอจูนะ
อีทเยอะอีทเยอะนะอีทอยู่เยอะ
ผมกลางจูผมกลางจูตรงมงกุฎฮิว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 ตรงมงกุฎสวยสวยสวยสเปซอยู่เสาอีเยอะเสาอีเยอะ
พาอยู่
พาอยู่นอตเวสมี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 
อย่ากระจุกดิอย่ากระจุกดิอย่ากระจุกอย่ากระจุก
ฮิวฝั่งเสาหน่อยฮิวฝั่งเสาหน่อย
5 วิ5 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 วิมีเกียร์ยังมีเกียร์ยังมีเกียร์ยังลูกเสาอีนะลูกอีนะลูกอีตรงนะตรงมงกุฎตรงมงกุฎตรงมงกุฎในรอรอรอเปลี่ยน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 ไปน็อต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 เวสน็อตเวสตรงมงกุฎตรงมงกุฎใน5 4 3 2 1มงกุฎมงกุฎมงกุฎลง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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันสวยสวยสวยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
พาไปยังไงแล้วพาไปยังไงแล้ว
สวยสวยสวยเสื้อจูหน่อยเสื้อจูหน่อยมันเริ่มจะหนีแล้วเสื้อจูหน่อยเสื้อจูหน่อยเออสวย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 การเดียนด้วยเสื้อการเดียนด้วยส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 วยรอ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 เขามีเกตอีกเกณฑ์หนึ่งเขามีอีกเกณฑ์หนึ่งเขามีอีกเกณฑ์
ผมเข้า
มั่ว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 รอรอ5 วิ5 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 วิสเปซไว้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 สเปซ
พามันอยู่เวสพามันอยู่เวสอะ
สเปซไว้สเปซไว้พระพระทางอีทรอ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 เดินเท้ามาเรื่อยเดินเท้ามาเรื่อยเอ็นเกตเสานะเห็นตรงพาใบปะเห็นตรงพาใบปะเสาเวสนะใน5 4 3 2ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลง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 สวยสวยฆ่ามันฆ่ามันรอฆ่าเลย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 ใบทิ้งทิ้งใบทิ้งใบทิ้งรอฆ่ารอฆ่าเดินน็อตมาเดิน
พาหน่อยพาหน่อยพาหน่อย
พระตรงมงกุฎเยอะมากพระตรงมงกุฎเยอะมากพระตรงมงกุฎเยอะมากฆ่าพายได้ฆ่าพายได้ฆ่าพายได้
เหลือพาตัวเดียว
แล้วเขาเรียกละ
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแพ้แล้วแพ้แล้วมัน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 แพ้แล้ว กล่องเปิดไปยังวะ
ยัง
โอเคโอเคมาเลยฆ่าเลยไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลยที่เหลือใครไม่ได้ฆ่าอยู่อ่ะกลับมารู้แล้วก็
ตามไปนี่ตามไปเลยผมตามอย่าง
มันปิงหน่อยมาปิงหน่อยได้ไหม
ไปโยไปที่
ปิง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 
ขวาใครว่างไปปิงเร็วใครว่างไปปิงเร็ว
ไม่ต้องเติมนะใช่ปะ
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม
โอเค
รู้หมดป่ะพี่รู้หมดป่ะ
หมดไม่หมดกูเหลือ400,000ภาษาเหลือ400,000